สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง คัดท้ายหรือผานขี้เมาบ้านเฮาเอิ้นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าประสบการณ์ให้ฟัง เว้าว่าบักผานใหม่บักผานเก่า ผู้เพิ่นออกรถใหม่ เพิ่นยังบ่ทันรู้ ยังบ่ทันมีประสบการณ์นะครับก็มาเล่าสู่กันฟัง คือ ผมสิมาเล่าให้ฟังว่า ตั้งผานไปแล้วตามที่บอกเนาะ ตาม สู่คนล่ะต้องตั้งไปในแนวทางที่ว่าเขาแนะนำ เมื่อตั้งไปแล้ว รถดื้อเนาะครับเนาะรถดื้อคือ แล่นบ่ตรงฮอยเก่าแล้วก็ล้อก็สิอยากออกจากฮอยนะครับ ภาษาบ้านเฮา แล้วก็แล่นไป รถก็สิสะบัดนะครับผานก็สะบัดผานหลังหรือขี้เมาเนี่ย ให้ มา สังเกตตรงนี้นะครับเด้อพี่น้องครับ ผู้เพิ่นออกรถมาใหม่เพิ่นบ่ทันรู้เนาะผู้เพิ่นรู้แล้วก็ บ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะมาแชร์ประสบการณ์ มาเว้าให้ฟัง คันลูกปืนตรงนี้แตก ก็สิ ตัวนี้เพิ่นก็สิบ่ว่าง่ายคือเพิ่นสิบ่อยู่ในที่เฮาแต่งนะเพิ่นสิบ่อยู่ในจิกดินอยู่ เพิ่นก็สิสะบัดไปสะบัดมาคืองูล่ะครับบ่อยู่แล้วก็สิไถบ่ม่วนแล้วก็ไถบ่ได้เลยล่ะครับถ้าลูกปืนเพิ่นแตกมันสิ คนละอย่าง คันผู้ใดพ้อแล้วผู้ใดก็ผู้นั้นก็สิรู้นะครับเนาะ อาจสิเว้าบ่ค่อยเก่งนะเด้อครับเด้อ แล้วก็ พอมาเบิ่งให้มาให้ตั้งแล้วก็มาเบิ่งว่า มาเช็กเบิ่งบ่ได้แตกลูกปืนบ่แตก ก็ให้นี่ครับตัวตั้งนี่แหละครับนี่ ครับตั้งให้ได้นะครับเด้อตั้งผาน ตั้งตำแหน่งตัวนี้ให้ได้ แล้วก็ไถไว้แต่ว่าบอกอยู่นี่มันก็บ่เห็นมันก็บ่ได้แบบว่า มันก็แนะนำได้แต่ว่า คนที่ขึ้นขับเองสิรู้นะครับว่า ไถแล้วเป็นจั่งใดครับ ตั้งผานแนวเดียวกันหมดล่ะครับที่แนะนำ แต่ว่า ต้องมาตั้งตัวนี้เด้อครับเด้อไถไปก็มาตั้งตัวนี้ว่า ตำแหน่งนี้มันจิกดินที่หมู่เฮาโอเคบ่ นะครับ เมื่อโอเคก็ล็อกเลยครับนี่ ล็อกนี่ต้องให้แน่นๆเด้อครับนี่ เอาแจใส่นี่ครับ แล้วก็ ตอกลงแน่นๆเลยครับเมื่ออยู่ที่ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว เพราะว่าคันล็อกบ่แน่นเพิ่นคืนไปตัวนี้ยับไปคือเก่า มันก็ส่งผลคือเก่านะครับนะ ก็ไถบ่ม่วนเนาะ แล้วบัดทีนี้ ผมก็สิมาแนะนำว่า ตั้งผานนี่ ครับ มันก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะนี่ ข้างหน้าสิสูงกว่าข้างหลังครับเป็นแนวไว้สิครับ นี่ครับ การตั้งครับ ประมาณนี้แหละครับตั้ง แบบนี้แหละ แล้วก็ ให้คันเบิ่ง คันแนมเบิ่งบ่ฮู้ก็เบิ่งง่ายๆก็เบิ่งจั่งซี้ก็ได้เนาะครับเนาะ มันสิมีรอยล้อรถหมู่เราอยู่ครับนี่ครับ รอยล้อฝั่งซ้ายเนาะครับเนาะ เราก็ ให้ผาน หลังนี่ครับ ตัวหลังสุดเด้อครับเด้อนี่ เพิ่นกินรอยรถหมดนี่แหละครับนี่รอยรถเห็นบ่มานี่มานี่ เพราะว่า เมื่อเพิ่นกินหมดเนาะ กินรอยหมดแต่เมื่อ เราปาดกันแท้นะครับเมื่อปาดคันแท้นา ล้อนี่ก็สิไปชิดกันแท้นาปึ๊บ ผานนี่ก็สิพอดีเลยครับมันก็สิบ่ไปกินกันแท้เขาแฮงนะครับ มันก็สิ ปาดได้ สวยงามเลยเด้อครับ บางคนก็ ตั้งมาซ้ายเกินไปจนว่ามันวิดรอยล้อไปเลยนะมันกินหลาย บัดนี้ก็ เข้าไปน้อยๆไปเอาล้อไปติดกับคันแท้นาก็ปาดคันแท้จนว่าขาด อันนั้นคือว่าปาดคันแท้ปาดอีหลีแหละครับนั่นแต่ว่าก็คันเป็นคันแท้แดนก็สิมีปัญหาเนาะครับเนาะคันแดน ผมแนะนำว่าก็ตั้งมา ให้กินแค่รอยล้อนี่ก็หมดก็พอแล้วครับเมื่อมาไปชิดกันแท้นาก็สิพอดีเลยนะครับ แล้ว เมื่อเราตั้งไป ผมก็แนะนำว่า คันดินมันแห้งเนาะครับเนาะดินมันแห้งนี่ครับ ลักษณะ ดินแห้งเนาะครับเนาะ ให้ ปรับตัวนี้ขึ้นนะครับเด้อ เพื่อสิมีแรงกดสปริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ สิได้ จิกลงดินได้นะครับก็สิให้ไถเข้าครับกรณีดินแก่นนี่ครับ กรณีดินแข็งนะครับนี่ คันเจอดินเปียกเนาะคือจัง ฝนตกดุสิงานหน้ามีแต่น้ำมีหยังจังซี่ก็ คายลงมาครับ คายลงมา อย่าให้เพิ่นกดแฮงนะครับ บัดนี้ก็ ไปใส่ความสามารถในการคุม control เอา เพราะว่าคันดินเปียกเราก็เลี่ยงเอาครับค่อยๆเลี่ยงค่อยๆยกจั่งซี้ครับ การไถนะครับ มันก็สิงามครับ นี่ครับ วิธีตรวจเช็ค นี่เด้อครับเด้อสำคัญนี่ครับ ต้องเบิ่งนำว่าน็อตคายบ่ ต้องขยันลงมาเบิ่งครับ เพราะว่าตั้งไปแล้วก็มันยกขึ้นยกลงเนาะครับเนาะนี่วางขึ้นวางลง มันก็สิเคลื่อนได้ครับให้ลงมาเบิ่ง เช็คลูกปืนนำว่าแตกบ่ คันว่าไถแล้วรถมันสะบัดนะครับ จิกดินบ่อยู่เนาะภาษาบ้านเฮา ก็ให้ตรวจเช็คเบิ่งเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ